สำหรับใครที่กำลังมองหาร้านขายดีเกม Free Fire อาร์ วี คุ้มๆถูกๆวันนี้เนี่ยผมมีร้านดีๆมาแนะนำครับผมร้านนี้เลยร้าน DGAME นะครับบริการขายดีเกมนะครับร้านเขาเปิดตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับส่วนคุณผู้ชมคนไหนนะครับอยากจะขายดีนะครับทางเพจยังรับซื้อด้วยนะครับพร้อมจบในราคาสวยๆนะครับส่วนใครที่สนใจนะครับผมจะทิ้งลิงก์แฟนเพจไว้ใต้คลิปนี้นะครับร้านเขานะครับไม่มีการโกงการเกรียนแน่นอน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผมสามารถทักไปได้เลยสำหรับใครที่อยากจะดูอุ้มเมอร์เล่นแบบสดหรือว่าเล่นกับอุ้มเมอร์สามารถตามมาได้ที่แฟนเพจ เฟสบุ๊ค สตรีมทุกวันเวลาแปดโมงเช้าเป็นต้นไปสามารถเข้ามาพูดคุยกันได้นะครับอย่าลืมมาทักทายกันนะครับเดี๋ยวรออยู่ที่เฟซเด้อ สวัสดีครับทุกคนวันนี้เนี่ยผมก็จะปลอมตัวเป็น BAR1 นะครับมาดูซิว่าจะรอดหรือเปล่านะผมก็จะมาเล่นสไตล์ยิงหัวนะครับแล้วก็แต่งตัวเป็น BAR1 นะฮะแต่ผมจะไม่เล่นปืน one shot นะครับเพราะว่าผมยิง one shot ไม่เป็นนะครับลากแค่หัวเป็นเนาะทุกคนเนาะโอเคนะครับต้องขอโทษในเรื่อง one shot ด้วยนะแต่ผมก็จะพยายามลากหัวให้เต็มที่นะฮะโดดกันเลยครับซึ่งผมจะไปเมืองพีกันครับทุกคนเนี้ยวันนี้เราก็แต่งตัวเป็น BAR1 นะครับแต่เล่นสเต็ปบาร์บี้กันนะครับทุกคนเนี่ยมาดูซิว่าจะเป็นยังไงนะแต่งตัวเป็น BAR1 แต่เล่นสเต็ปบาร์บี้อันนี้ก็เอานะครับทุกคนโอเค รู้สึกว่าจะมีคนลงเยอะด้วยนะครับส่วนใครที่เข้ามาดูคลิปนี้เลยนะครับผมก็ขอสัก สองพัน ไลค์แล้วกันนะครับกดนี่ไม่ได้เงินนะครับได้กำลังใจรัวๆนะครับใครกดแล้วก็ขอบคุณมากๆนะครับผมเยอะๆไปเลยนะอุ้ยได้ เอ็ม พี ห้า มาวะ น่าไล่ค่ามากเลยทุกคน เหมือนจะอยู่ตรงบ้านแตกมีนะครับเมื่อกี้นะแต่ขอหาปืนก่อนนะ อุ้ยเจอสกาว่ะสวยสวยสวย สกากับ เอ็ม พี ห้า ก็ได้อยู่นะไม่น่าเกลียดนะครับเหมือนจะมีตัวอยู่บ้านแตกนี่ครับอยู่ในโดนเหมือนจะเห็นนะเมื่อกี้ตัวหนึ่ง น่าจะตี้หนึ่งเลยแหละแต่เขาลงซ้อนกันเนี่ยว่าแต่อยู่ตรงไหนวะ ตรงไหนวะเอ๊ะได้ยินเสียงเอาด้านหน้านี่ว่ะเปิดไปเลยครับตรงนี้อุ้ยไม่โดนขอลากหัวหน่อยนะขอลากหัวหน่อยนะสวยโดนหัวไปหนึ่งเมตร ซ้ำไปเลยครับตรงนี้ฮะเปิดตาล่าก่อน ด้านหน้าก็คนบวกกันว่ะเฮ้ยเมืองพิษเดือดแล้วว่ะทุกคนสวยครับได้ก่อฮะ เล่น เอ็ม พี สี่สิบ ดีกว่าเนี่ย ไม่อยาก เอ็ม พี ห้า ละรู้สึกว่าลากหัวยากเหมือนกันเอา เอ็ม พี สี่สิบ คอปบ้าแล้วกันนะฮะเซตแดงเถือกเลย โอเคฮะ เฮ้ยเสียงใครเดินวะเฮ้ยมีตัวบนบ้านครับทุกคนนะ ขึ้นชาร์จไปเลยครับไม่ต้องกลัวฮะ เมื่อกี้ได้ยินเสียงตัวหนึ่งไปไหนหรอวะ อยู่ด้านล่างหรือเปล่าวะเนี่ยทำไมได้ยินเสียงอ๋อด้านล่างจริงด้วยฮะเปิดไปเลยฮะอุ้ยภูมิยาภูมิยาสังคมลิงเจี๊ยกจุกก่อนจุกก่อนจุกก่อนกระโดดฟ้ามึงหนึ่งรอบเรียบเรียบร้อยไปหนึ่งดอก ซ้ำไปเลยฮะโดนหัวแน่นอนเม็ดนี้บอกแล้วเสือกำตุยไปดีต้องบอกก่อนนะครับว่าผมใส่เป็น skill streamer นะฮะมันก็ช่วยแบบว่าให้เราไม่โดนยิงหัวนะครับด้านหน้ามีคนครับทุกคนนะ อุ้ยใครมานั่งทำอะไรตรงตัวเปิดไปเลยครับตรงนี้ฮะอุ้ยหัวสองเม็ดเรียบร้อยแดงเถือกอุ้ยใครยิง Barrett ด้านหลัง ตรงกลางหรือเปล่ามองไม่ทันเมื่อกี้ ตรงไหนวะ อ้าวตรงไหนวะ ผมมองไม่ทันเฮ้ยนั่นไงตรงกลางฮะเห็นแล้วเปิดไปเลยครับอุ้ยหัว แดงเถือกหอลากก็ตึงอยู่นะเอาระเบิดไปกินเฮลเอาระเบิดไปกินเฮล สองลูกไปเลยครับตรงนี้ฮะ เหมือนเขาจะยิงใครไม่รู้นะเมื่อกี้นะ หรือว่ายิงเราวะนี่ก็ไม่แน่ใจนะครับทุกคนเนี่ย โอเคแต่ซ้ำไปก่อนแล้วกันนะ โอเคสวยพีคร้อยศพนะเมืองนี้เฮ้ยมีใครนั่งอยู่ตรงนั้นเปิดไปเลยฮะ ขอบหัวโอ้โห โดนหัวเม็ดสุดท้ายจบละสวยฮะแต่ได้อยู่หนึ่งคิวเนี่ยเดี๋ยวไปฆ่าตัวชุบก่อนเนี่ยเดี๋ยวขอจะชุบกันเสร็จครับเราจะไม่ปานีใดๆทั้งสิ้นนะ เปิดไปเลยครับตรงนี้โอ้ยกระสุนรีแม็กเปิดไปอีกขอหัวขอหัวเรียบร้อยโดนหัวไปดิ โดนหัวไปดิซ้ำไปเลยฮะตัวนั้นจะมาลาดว่ะตัวด้านหลังอุ้ยด้านหน้าก็มี เอ เค ด้วย กระสุนเหลือหกนัด ถอยก่อนนะเจ้า จังหวะนี้ต้องไปหากระสุนก่อนเนี่ยกระสุนไม่มีเฮ้ยได้แล้วสามสิบนัดมา มา มาเลยเพื่อน scope ไปก่อนฮะ ลากตัวเจนะไม่รู้ว่าจะเข้าหรือเปล่าเนี่ยโอ้โหไม่เข้าหัวโอ้โหไม่เข้าหัวกระสุนเหลือสองเม็ดถอยแล้วกันนะครับทุกคนนะไม่เสี่ยงดีกว่า โอ้โห ผมพยายามลากตัวเจแล้วนะแต่ไม่ได้ว่ะทุกคนคือตอนนี้กำลังหัด scope ล่างเนี่ย อุ้ยมีตัวไฟกันด้านล่างครับอุ้ย เอ เค มังกรฟ้าด้วยว่ะ ตัวตึงวะนี่ตัวตึงวะนี่เดี๋ยวขอฟาร์มของแป๊บเดี๋ยวเจอกันพ่อหนุ่มเล่นสองกวงก็ได้อุ้ยยิงไม่ทันว่ะวิ่งลงเนินไปแล้วอ่ะตัวเมื่อกี้อ่ะอุ้ยใส่กันเละเลย มาแล้วมาแล้วช็อตนี้ต้องไปแจมสักหน่อย เดี๋ยวเจอพี่บาทูเข้าไปเออบาร์บี้บาร์บี้แล้วกันบาร์เมอร์เอ้ย หูยิงไม่ได้ว่ะ ติดโคโน่ครับเมื่อกี้ครับว่าจะเปิดนะ ช็อตนี้แหละเปิดเลย ปุ๊เรียบร้อยไปหนึ่ง <laughs> โดนไปดิน่าจะมีตัวเดียวนะครับเออเออเฮ้ยเฮ้ยมีตัวฝั่งนี้มาดิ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 ดันเลยฮะอุ้ยชิบหายแล้วกระสุนผมเหลือสี่เม็ด เฮ้ย เปิดเลยครับตรงนี้โอ้โหสี่เม็ดพอดี ตัวนั้นเกือบไม่ตายเนี่ยน่าจะเป็นคนไม่มียานะผมดูจากทรงแล้วนะ เพราะว่าถ้ามียาไม่น่าจะเป็นแบบนี้นะครับทุกคนเออ อุ้ยเกือบไม่ตายอะทุกคน นิดเดียวนะครับกระสุนเหลือสี่เม็ดอ่ะวิได้มาเจ็ดคิวแล้วว่ะ ถ้าซ้ำตัวนี้ได้ก็น่าจะเป็นแปดคิวแล้วนะครับโหสวยจัดว่ะ น่าจะมาตัวเดียวหรือเปล่าน่าจะเป็นตัวเพิ่งเกิดหรือเปล่านี่ผมไม่แน่ใจนะ เพราะว่าเขาไม่มียาทุกคนโอเคฮะ ได้มาแปดคิวครับตรงนี้สวยจัดๆโหตอนนี้คนเหลือยี่สิบห้าคนนะครับถือว่ารวดเร็วมากด้านหน้าว่าไงเรียบร้อยไปหนึ่ง เออตอนนี้คนเหลือยี่สิบสี่เลยฮะเก็บตัวนี้ไปน่าจะตี้เดียวกันนะผมดูจากทรงเลยนะฮะน่าจะมาชุบเพื่อนนะเนี่ยดูดูท่านะฮะ ไปแลกของกันดีกว่าครับทุกคนเนี่ยโหเปิดหัวมาโคตรช่ำเลย เอาเรื่องจัดๆนะครับได้เก้าคิวแล้วว่ะทุกคนแลกไอวอลก่อนนะครับต้องแลกเยอะๆตรงนี้ไปครับทุกคนครับเดินเกมกันต่อครับแลกของเสร็จก็ต้องตะลุยกันต่อนะผมแลกไอวอลมาหมดตู้เลยนะสองชุดนะฮะ ได้มาเก้าก้อนนะว่าจะมาเล่น step นั่งตั้ง ice wall สักหน่อยนะฮะไม่รู้ว่าจะได้นั่งตั้งหรือเปล่านะ ไม่ค่อยชินกับปุ่มนักแข่งสักเท่าไหร่นะครับตอนนี้นะเล่นปกติเล่นได้เอ้ยแม็กเทพเอ้ยไม่ใช่แม็กเทพดิแม็ก reload เร็วนะฮะเมื่อกี้พูดผิดไม่เจอคนเลยนะครับตอนนี้ฮะอุ้ยมีโดรนมาต้องเช็คโดรนหน่อยละเผื่อจะเจอนะฮะอุ้ยมีคนด้านล่างฮะ ได้เวลาวิ่งใส่แล้วเขตบีมาสกิเดี๋ยวเจอกันโอ้โหเขตบีมาสกิวงฟ้าด้วยนะฮะ เสียวอย่างเดียวคือโดนคาตอนเนี้ยแต่ไม่เป็นไรนะครับเรามีไอวอลสิบก้อนเนี้ยน่าจะไหวอยู่นะ ไปไปลุยกันเลยครับเช็คโดรนก่อน เผื่อมันมีเยอะนะครับผมขอเช็คโดนก่อนแล้วกันเอาชัวร์ๆไว้ก่อนนะ เดี๋ยวตุยเอานะครับอุ้ยตัวเดียวตัวเดียวไหวอยู่นะเนี่ยเอาจริง ตรงไหนวะ อุ้ยด้านล่างยิงใครนั่นน่ะ ยิงใครแล้วน่ะเพื่อนเอ้าหวัดดีหวัดดีโดนหัวไปดิอุ้ยสองเมตรเลยว่ะ ได้อยู่ ซ้ำไปก่อนนะตรงนี้โอ้โหกระทะกระทะหลวงปู่เข็มพอดีโอเค อุ้ย ผมฆ่าตู่ทุกคนประเทศไทยเจริญแล้วเมื่อกี้ท่านตู่ท่านตู่โอ้โหเรียบร้อยฮะ ยังเหลือท่านวิทย์อีกหนึ่งคนโอ้ยหยอกหยอกหยอกโอ้ ไอวองเยอะโอ้โหไอวองเยอะจัดตัวเนี้ยเฮ้ยมีรถสปอร์ตด้วยนะฮะได้เวลาซิ่งรถสปอร์ตแล้วครับทุกคนฮะ red zone ลงลงเก็บเครื่องบินนะแต่เราจะไม่ไปฮะเพราะว่าถ้าผมไปผมตุยแน่นอนฮะ red zone ลงกับบ้านผมแน่นอน เดี๋ยวแวะเข้าหอนาฬิกากันก่อนแล้วกันนะครับทุกคนมีคนยิงกันครับตรงนี้ฮะชิบหายละ ว่าจะแวะหอนาฬิกาสักหน่อยนะครับเหมือนจะไม่ได้แวะนะครับตอนนี้ฮะ น่าจะได้ลงไฟกันซะแล้ว ตรงไหนวะ เมื่อกี้เขายิงผมมาจากตรงนี้อุ้ยด้านหน้าด้านหน้าด้านหน้าใช่เปล่า ใช่หรือไม่ ไม่ใช่เห็นแต่คนขี่รถอ้าวขี่รถมีมิชาป่ะเพื่อนมีมิชาป่ะเพื่อนเปิดไปเลยอุ้ยไม่เข้าหัวไม่เข้าหัวอัดตัวเลยละกันเนี้ยไม่เป็นไร ตามไปก่อนตรงนี้ฮะ โอ้โห ไม่เข้าหัวเลยอะทุกคนยิงยากจัดอะเมื่อกี้อยู่บนรถนะฮะ ด้านล่างมันมีอีกหนึ่งตัวนะถ้าผมจำไม่ผิดนะตรงเนี้ยไปไหนหรอวะ เหมือนจะเห็นอยู่นะครับเพราะว่ายิงกันอยู่เมื่อกี้ เอาหายเฉย ยิงกันตรงไหนอะเมื่อกี้เขายิงกันแถวนี้นะ หรือว่าจะเป็นตัวเมื่อกี้ครับ น่าจะใช่นะ ดูจากทรงละเหมือนมันจะไม่มีคนนะครับตรงนี้ครับหอนาฬิกาเออเออเอออุ้ยอุ้ยอุ้ย เฮ้ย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 ตีเป็นว่ะทุกคน ชิบหายแล้วเปิดมายังเจ็บเลือดหายไปครึ่งหลอดบางอาจเปิดบาร์บี้อย่างนี้มันต้องใส่เลยฮะอุ้ยโดนมาพอดีว่ะเอาว่ะเอาว่ะ ตรงไหนวะตีตึงว่ะทุกคน แต่ไม่รู้นะครับเอาหาย หายไปไหนวะเอ้า ทำไมผมไม่เจออ๋อด้านหลังอ๋อ ไอตัวนี้ก็ไปหาเราเราก็ไปหาเขาเนี่ยฮะแสดงว่าตึงจัดตึงเปี้ยอ้าวขึ้นมาละขึ้นมาละ ขึ้นมาดิเฮ้ยบันไดบันไดบันไดกระโดดปาไปครับตรงนี้อุ้ยโดนหัวไปหนึ่งเม็ดมาดิโห โอ้โหปิดได้วอลเลยเหรอเพื่อนปิดได้วอลเลยเหรอโอ้โหโอ้โหเปิดไปตรงนี้โอ้โหไม่โดนฮะผมไม่นั่งตั้งไอวอลแล้วจังหวะนี้ เฮ้ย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 โลนหรอเพื่อนโลนหรอเพื่อนเรามีระเบิดเรามีระเบิดมาดิหนึ่งสองป้า ปึ้มโอ้โหไม่ตาย ดูว่ามันไม่โดนวะเฮ้ยเฮ้ยจุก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 เอ้ยของงัดหัวก่อนไฮไลท์ดีว่ะสายไฮไลท์ดีว่ะไอเราก็นึกว่ามาเป็นตี้อันนี้โซโล่เหมือนกันหนึ่งสี่หรอหนึ่งสี่หรออุ้ยไม่ตายถึงชิบหายเรียบร้อยแตกไปดิอ๋อคนนี้เองนะฮะคนนี้เขาค่ายเยอะนะเอาเรื่องอยู่นะทุกคนนะโอ้โหไอวอลเป็นร้อยอ่ะสวยเลยงานนี้ขอฟาร์มก่อนนะครับทุกคนครับเห็นขุมทรัพย์แล้วยิ่งกว่า diamond ในเกม Minecraft อีก <laughs> ผมว่าคนอยู่โพชินกแน่เลยว่ะทุกคน แถวนี้มันต้องมีแหละมันต้องมีแบบขอบวงนี่ฮะเพราะว่าดึงกันเพิ่งเสร็จอ่ะ อาจจะมีนะฮะนี่ไงตัวด้านบนเปิดไปเลยฮะเฮ้ยโดนหัวไปหนึ่งเม็ดดาวไปหนึ่งอู้อู้อุ้ย ยิงเราแรงเกินปืนกอซ่าป่ะนี่ โอ้ซ้ำไม่ได้ด้วยฮะ อุ้ยวิ่งมาชุบกันละเปิดไปเลยโบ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  โอ้โหไม่โดนไม่โดนขอยโดนโอ้โหไม่เข้าหัวเลยอะทุกคนอุ้ยเข้าหัวไปหนึ่งเม็ดเฮ้ยไม่ตาย ซอมบี้วะนี่ตัวเนี้ยเฮ้ยฆ่าไม่ตายว่ะทุกคนขี่รถชาร์จเลยครับไม่กลัวเลยฮะช็อตนี้ มา จะซอมบี้หรือซอมเบอร์เดี๋ยวเจอกับบาร์บี้ของผมบอกเลย บอกเลยนะฮะบาร์บี้เอาเรื่องแล้วจังหวะนี้ ยิงไม่ตายสักทีนะฮะ จ้าเอ๋แม่สาวน้อยเปิดไปน็อกนาไปหนึ่งอุ้ยด้านหลังยิงเปิดอีกเอ้าปิดได้วอลให้เราก็สวยดีครับน้องอุ้ยดาวไปสอง ด้านบนนะฮะยิงเราไม่ได้เนี่ยอุ้ยอุ้ยด้านหลังมีซ้ำก่อนโอ้โหกระทะกระทะกระทะหลวงปู่เคมโบนี่หลวงปู่เคมโบนี่ปิดได้วอลไปก่อนนะครับทุกคนเนี้ย โอ้โห โอ้โหยิงไม่ได้ว่ะทุกคนติดได้วอล เห็นแต่อยู่หลังเสาเนี่ยโอ้โหด้านล่างก็ใส่กันเละเลยนะเพื่อนไอวอลเราเยอะนะครับไม่ต้องห่วงเนี้ย ดูตรงนี้ดิโอ้โหไอวอลเป็นร้อยทุกคน ไอวอลสามสิบเอ็ดก้อนนะทุกคนยังเยอะเปิดไปเลยครับตรงนี้ฮะเรียบร้อยตายไปหนึ่ง มาดิ สิบห้าคิวเลยฮะ บ้านบนยังใส่กันไม่เลิกเลยนะครับทุกคนตอนนี้ อุ้ยสองตัวนี้มาเปิดไปอีกโอ้โหไม่ทันว่ะหลบเหลี่ยมได้ก่อนฮะรอเขาวิ่งครับรอเขาวิ่งฮะอุ้ยวิ่งแล้ววิ่งแล้ววิ่งแล้วรอเปิดก่อนรอเปิดนะฮะ เอาเอาเปิดไปเลย <laughs> มันจะวิ่งก็ไม่วิ่งนะเมื่อกี้เห็นแต่จะวิ่งออกมานะฮะแล้วก็วิ่งกลับไป ปิดได้วอลก่อนอันนี้ก็บาเลตเหลือเกินจ่อโคตรแรงนะฮะ เฮ้ยวิ่งแล้ววิ่งแล้วรอบนี้วิ่งจริงมาดิโดนหัวไปหนึ่งเม็ดซ้ำไปก่อนเลยครับตรงนี้ฮะ โบโบโบเปร่งเรียบร้อยมาหนึ่งดอก เหลือห้าคนครับตรงนี้ฮะ มันมีตัวด้านบนอีกนะทุกคนนะ แต่ขอปิดได้วอลก่อนแล้วกันฮะ อุ้ยวิ่งจะวิ่งจะวิ่งเหรอจะถอยเราเพื่อนจะถอยเราเพื่อนมาดิโบโบไปหนึ่งดอกเรียบร้อยหมดเรียบร้อยฮะ อุ้ยอุ้ยอุ้ยเยอะเยอะเยอะมาดิเอาโดนหัวไปหนึ่งเม็ดเอาแตกเฉยไปเลยฮะดันเลยฮะอุ้ยจะมาชุบเพื่อนเออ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 ไอวอลไม่ติดไม่ ต้องชาร์จแล้วครับช็อตนี้ครับผมให้เขาชุบกันแน่นอนนะ สวัสดีแม่สาวน้อยจะมาชุบเพื่อนเหรอปาดเข้าไปหนึ่งตัวน็อกดาวน์ไปได้หนึ่งครับตรงนี้ฮะ ดีแม็กกระสุนก่อนจ้าเอ๋ปาดซ้ายเข้ามาโป้งอุ้ยโดนหัวโคตรเวอร์ ตัวสุดท้าย เอส วี ดี ด้วยอุ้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 ย เอส วี ดี อ๋อเพื่อนพันยาก่อนพันยาก่อนเราต้อง snap ยิงนะครับทุกคนนะ ซ้ำไปก่อน เมื่อกี้ไม่ได้กาจะซ้ำนะครับทุกคน <laughs> เป้ามันล็อกลงอ่ะ หุยวัดหัวไม่ได้ปะโผล่มาดิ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  เขาไม่โผล่อ่ะทุกคน อยากดันโอ้ เอาเรื่องจัดเอาเรื่องจัด อ้าวหัวแตกหัวแตกนะเรียบร้อยไปดิ บูย่าครับบอกเลยฮะโอ้โห น้องบาร์บี้ก็โหดเหมือนกันนะเนี่ยยิงหัวเละเลยนะครับเกมนี้นะฮะแต่ไม่ได้เล่นแบบ one shot นะทุกคนเล่นแบบลากหัวเนี้ยก็จบไปแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับถ้าเพื่อนๆชอบก็อย่าลืมพากันกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันด้วยนะครับคลิปนี้ขอสัก สองพัน ไลค์แล้วกันนะครับใครกดแล้วก็ขอบคุณมากๆนะครับผมเยอะๆเลยนะครับส่วนใครที่ยังไม่กด subscribe นะครับหรือว่ากดกระดิ่งนะครับก็อย่าลืมกดกันนะฮะกดกระดิ่งเนี่ยเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับจะได้มาเม้นแรกให้ทันนะครับเวลาผมลงคลิปนะฮะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมบ๊ายบายคลิปนี้ก็ตึงอยู่นะทุกคนนะ